สวัสดีค่ะ วันนี้ลินนำเมาส์เกมมิ่งรุ่นใหม่มารีวิวให้ทุกคนดูกันค่ะ นั่นก็คือ Logitech G Pro X Superlight ทู ซี รุ่นใหม่ล่าสุดเลยค่ะตัวนี้ ซึ่งเขาออกมาทั้งหมด สาม สีนะคะ ก็วางอยู่ตรงหน้าลินแล้วค่ะ มีทั้งสีขาว สีดำ และสีชมพู เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าอะไรที่ทำให้มันโดดเด่น ข้อดี ข้อเสีย และทดลองใช้งานจริงค่ะ และสำหรับสายเกมมิ่งคิดว่ามันคุ้มที่จะซื้อไหม ถ้าคุณรักเกมและอยากได้เมาส์ที่มันแล้วก็เบาๆแบบนี้ ต้องไปดูคลิปนี้กันเลยค่ะ ไปกันเลย
Logitech G Pro X Superlight ทู ซี สเปคสำคัญนะคะ น้ำหนักเพียงแค่ ห้าสิบเอ็ด กรัมเท่านั้นค่ะ เซนเซอร์ Hero ทู ความละเอียด หนึ่งร้อยถึงสี่หมื่นสี่พัน ดี พี ไอ ความเร็วและความเร่งนะคะ อยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบแปด ไอ พี เอส แปดสิบแปด จี การเชื่อมต่อนะคะเป็น Lightspeed สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ บวกบลูทูธ อัตราการส่งข้อมูล แปด กิโลเฮิรตซ์ สวิตช์นะคะเป็น LightForce สวิตช์ Optical ความแม่นยำสูง แบตเตอรี่ใช้งานได้สูงสุด เก้าสิบห้า ชั่วโมง ขนาดและรูปทรง รุ่น ทู ซี มีขนาดกระทัดรัดขึ้น เหมาะกับคนที่มือไม่ใหญ่มาก มีทั้งสีขาว สีดำ และสีชมพู อะไหล่และอุปกรณ์ในกล่องนะคะ ก็มีตัวรับสัญญาณ Lightspeed สาย ยู เอส บี ซี Adapter ฝาครอบช่อง Power Supply แผ่นหุ้มท้องเมาส์ พี ที เอฟ อี ดีไซน์และความรู้สึกเมื่อจับนะคะ เหมาะกับการเล่นเกมที่ต้องเคลื่อนไหวเมาส์เร็วๆ รุ่น ทู ซี ถูกปรับให้มีขนาดกระทัดรัดมากขึ้น เพื่อให้เหมาะกับผู้ที่ไม่ชอบเมาส์หรือว่าเมาส์ใหญ่เกินไป ผิวของเมาส์นะคะ ออกแบบมาให้เรียบลื่น ถ้าจับแบบ pan grip หรือ claw grip เมาส์เบาและทรงถนัดมือ ช่วยลดความเมื่อยในการใช้งานนานๆ และมีบลูทูธให้ใช้เป็นทางเลือก เหมาะมากถ้าคุณจะสลับใช้อุปกรณ์หลายเครื่อง สวิตช์ LightForce เป็นเทคโนโลยีที่รวบรวมจุดเด่นของสวิตช์ Optical บวกกับความรู้สึกแบบ Mechanical ให้การคลิกตอบสนองไว และแม่นยำ การชาร์จนะคะ บอกเลยว่าชาร์จเต็มทีเดียวใช้งานได้สูงสุดถึง เก้าสิบห้า ชั่วโมง รองรับการชาร์จผ่าน ยู เอส บี ซี สำหรับการใช้งานไร้สายแบบเต็มรูปแบบ และคุณสามารถปรับเทียบแกน X Y แยกกันในซอฟต์แวร์ G Hub และสามารถปรับ Lift Off Distance ให้เหมาะกับลักษณะการใช้งานของคุณได้ มีหน่วยความจำภายใน ให้เก็บโปรไฟล์การตั้งค่าไว้ได้ โดยไม่ต้องใช้ซอฟต์แวร์ตลอดเวลา ทดลองเล่นเกมประเภทที่เคลื่อนไหวเมาส์เร็วๆ เมื่อลินลองเล่นเกมนะคะ การเคลื่อนไหวเมาส์นั้นเร็วมากค่ะ ไม่มีdelay เลย ช่วยให้เป้าหมายแม่นยำขึ้น ลินลองปรับ ดี พี ไอ และความไว ยกเมาส์ขึ้นสูงๆ เมาส์หยุดจับเมื่อยกขึ้นสูงแล้วไม่เกิด cursor hide แม้ในจังหวะเมาส์เคลื่อนเร็วๆ สลับมาใช้บลูทูธ ความหน่วงอาจจะสูงขึ้นเล็กน้อย การสลับมาใช้บลูทูธนั้นก็ง่ายมากๆค่ะ เพียงแค่เชื่อมบลูทูธเข้าด้วยกัน ลินลองใช้ต่อเนื่องเล่นเกมเป็นเวลา ห้า ชั่วโมง แบตเตอรี่ก็ยังเหลือเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าลืมชาร์จ บอกเลยว่าตัวนี้ก็ชาร์จเร็วเหมือนกันนะ ข้อดีเลยนะคะคือ หนึ่ง น้ำหนักเบามาก ห้าสิบเอ็ด กรัมเท่านั้นน่ะ ประสิทธิภาพสูง เซ็นเซอร์ Hero ทู ความไวก็สูงค่ะ การเชื่อมต่อไร้สายคุณภาพสูง แบตเตอรี่อึด ขนาดกระทัดรัด สำหรับคนที่ไม่ชอบเมาส์ใหญ่ๆ และสามารถปรับแต่งได้ผ่าน G Hub
แล้วเมาส์รุ่นนี้เหมาะกับใครบ้าง ก็เหมาะกับนักเล่นเกม โดยเฉพาะเกม เอฟ พี เอส หรือ eSport ที่ต้องการความแม่นยำและความไวค่ะ คนที่ต้องการเมาส์ที่เบา เน้นควบคุมการเคลื่อนไหวที่ดีค่ะ และผู้ที่ต้องการใช้เมาส์ไร้สายคุณภาพสูงค่ะ ถ้าคุณไม่อยากใช้สายเมาส์ที่พันกันยุ่งเหยิง เมาส์รุ่นนี้ตอบโจทย์มากค่ะ แต่ถ้าคุณใช้เมาส์ที่ทำงานทั่วไป ตัดต่ออาจจะต้องเลือกรุ่นที่มีปุ่มเยอะกว่านี้นะคะ และนี่คือรีวิวทั้งหมดของ Logitech G Pro X Superlight ทู ซี ต้องบอกกันเลยนะคะว่าลินให้เต็ม สิบ เลยค่ะ เพราะมันทั้งเบาแล้วก็แรงแล้วก็ใช้งานง่ายสุดๆค่ะ อยากได้กันแล้วใช่ไหมคะ กดสั่งซื้อได้เลยนะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท speedcom ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือจะกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะ ลินปักไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้ามีคำถามหรือว่าอยากให้ลินทดสอบอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะคะ วันนี้ลินต้องขอตัวไปเล่นเกม เพื่อใช้เมาส์ตัวนี้ต่อแล้วค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามดูคลิปเราจนจบนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ทาง SpeedCom ด้วยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่คลิปต่อไปของเรานะครับ ขอบคุณครับ